สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้เนี่ยมาดูรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับของซีซั่นที่ 24 ซีซั่น full team ครับเป็นการพบกันระหว่าง 2 เสือครับแต่ว่าเสือใต้เหมือนกันเลยนะฮะบาเยิร์นมิวนิกกับบาเยิร์นมิวนิกครับระหว่างคุณบอลธินกรกับคุณโจพานุพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโจนะครับ ก็ ช่วยเชียร์และให้กำลังใจด้วยครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมบอล ธินกร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
บาเยิร์นฝั่งไหนจะเป็นยังไงมาดูกันก่อนครับบาเยิร์นฝั่งคุณโจ้นะฮะใช้แผน 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็น best player นะฮะไมเอลไนเออร์นะฮะคู่เซตแบ็กนะครับฟรานซ์เบคเคนบาวเวอร์ยิงคู่กับเจโรมโบเต็งนะครับแบ็กซ้ายเดวิดอาราบาครับแบ็กขวาเบงจามิงปาวานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับโยชูคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนนะครับก็มีเตโก้กันทาร่ากับลีออนกอริสกานะครับปีกด้านซ้ายฟิลิเป้คูตินโญ่ครับด้านขวาแซดคนาบี้แล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็มี iconic ตัวเดียวนะครับส่วนบาเยิร์นฝั่งคุณบอลนะครับใช้แผน 4-3-3 คล้ายๆกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นไนเออร์เหมือนกันแต่ว่าเป็น featured players นะครับผมแนวรับ 4 คนนะครับดาวิดอาราบาลูคัสเอนเดสฟานส์เบเกนบาวเออร์แบ็คขวาเนี่ยอัลบาโดโอโดโซล่านะครับส่วนแผงมิดฟิลด์กับ3ประสานหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะต่างกันที่เวอร์ชันนะครับมีเตโกคันทาร่านะครับโยชูคิมิกนะครับลีออนกอเรสกาด้านซ้ายเนี่ยคูตินโญ่ด้านขวากานาบี้แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างไม่มีตัวโกงอย่างลูมินิเก้นะครับ เอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งคุณโจ้เนี่ยเป็นเจ้าบ้านในแมตช์นี้นะครับมากับชุดเหย้าชุดสีแดงนะครับส่วนคุณบอลนะครับเป็นทีมเยือนนะฮะชุดสีขาวครับจังหวะแรกชิปให้กับเลวานจะได้แล้ว ช้าไปนิดนึงครับพยายามที่จะแต่งเข้าซ้ายนะครับมีเอเนเดสเนี่ยมาแย่งจากด้านหลังไปได้ครับเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะทักทายโดยการชิปให้กับกองหน้าครับยังไม่ได้ผลครับแผนเหมือนกันนะครับนักเตะค่อนข้างที่จะเกือบเหมือนกันเลยนะฮะมีต่างกันที่แนวรับนะฮะส่วนแนวรุกอย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์3คนแล้วก็3ประสานเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับต่างกันที่เวอร์ชั่นของนักเตะเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าแทบจะเท่าเทียมกันทั้งหมดนะฮะ มาอยู่ที่จังหวะบอลแล้วครับว่าใครจะดีกว่ากันในแมตช์นี้ครับมาทางซ้ายครับอาราบาคุณบอลพลิกได้ครับมาตรงกลางครับคิมิกเติมขึ้นมาแล้วเปลี่ยนไปด้านขวาครับบีแล้วด้านขวาก็เติมขึ้นมาครับแต่ว่าเลือกที่จะพลิกแล้วยิง แหมมันง่ายไปหน่อยนะครับนอยเออร์เซฟไม่ได้ยากอะไรครับจังหวะนี้กนับบี้ ดูครับ มีเติมขึ้นมาด้านขวานะครับแต่ว่าเลือกที่จะหมุนแล้วพลิกกลับมายิงครับ ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับนอยเออร์ปัดทิ้งไปได้แต่ว่าก็ยังเสียลูกเตะมุมครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full team สโมสรนะฮะเดี๋ยวรอบหน้านะครับก็จะมี full team ชาติด้วยนะครับก็ติดตามรับชมกันครับมาดูจังหวะเตะมุมของเตียโก้ครับ บาเยิร์นฝั่งคุณบอลนะฮะ อ้าวแต่ว่าเปลี่ยนครับ อาจจะไม่ได้ตั้งตัวเซตไว้นะครับเปลี่ยนเป็นคูตินโญ่ครับ เท้าขวาเหมือนกันแต่ว่าเล่นสั้นๆครับกอเลสกาจับได้ลั่นไปนิดนึงครับตวัดมาตรงหน้าหัวกะโหลกครับอาราบาคืนมาที่คูตินโญ่ลูกสวนหรือเปล่าครับพยายามที่จะพลิกไม้มาแล้วอุ้ยต่อเนื่องครับท่านผู้ชมโอ้เหมือนจะกดต่อเนื่องหรือเปล่าครับคุณบอล เทคนิคแล้วก็ไอเดียเนี่ยดีทีเดียวครับคุณบอล มาดูจังหวะขึ้นทำของคุณโจ้ครับทางด้านซ้ายอาราบาฮะ มีเรียกขอบอลครับแต่ว่าไม่ให้ครับอาราบาตัดเข้ามาเองครับท่านผู้ชมแล้วเลวานจับได้แล้วจะคืนให้กับคูตินโญ่ติดเตียโก้ครับ เอาละฮะคุณบอลจะสวนบ้างครับเลวานฝากไว้ที่กนับบี้ครับ นับบี้มียกมือขอบอล 2-3 คนครับกอเลสกาแล้วไหลแทงต่อให้กับเลวานก็ไม่ได้จังหวะอ้าวแต่ว่าเบิ้ลมาเกือบไปเหมือนกันครับอ้าวเบคเกนบาวเออร์ยังไงเกือบไปครับยังดีที่ยืนบังเลวานอยู่นะฮะไม่งั้นอาจจะเสร็จเหมือนกันนะครับ บาเยิร์นฝั่งคุณโจมาบ้างครับทำชิง one-two แล้วก็ไม่ได้เปรียบครับโอ้โหแล้วเจอกันคืออาจจะงงๆนิดนึงนะฮะนักเตะเหมือนกันเลยนะ <laughs> นักเตะค่อนข้างที่จะเหมือนกันทุกคนนะฮะ มาแล้วครับเลวานโบเต็งอ้าวจ่ายช้าไปนิดนึงครับอาราบาแย่งไปได้ครับ คอเลสกาไม่ถึงบอลครับคิมิก อาราบา ทำเกมลุกขึ้นมาครับอาราบา เติมขึ้นมาแล้วฉลับนิดนึงครับท่านผู้ชม สุดท้ายเป็นบอลของคุณบอลครับ จะบอกว่าบาเยิร์นก็ไม่ใช่เพราะว่าบาเยิร์นทั้งสองฝั่งครับแมตช์นี้ ใครจะเหนือใครจะใต้ครับ ใต้นี่คือเสือใต้นะเหนือนี่คือเหนือใครจะเหนือกว่ากันในแมตช์นี้นะฮะ คูตินโญ่ พลิกแล้วมีอาราบาเติมขึ้นมาแต่ว่าหมุนช้าไปหน่อยครับโดนแย่งไปแล้วนะบีไหลมาให้กับเลวานเอาละครับเป็นโอกาสของคุณโจครับท่านผู้ชมแล้วนอยเออร์ออกมาชิป โอ้โหยังปฏิกิริยาดีครับยกมือปัดบอลได้ดีครับนอยเออร์โดนชิปไม่งั้นอาจจะข้ามหัวเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับนอยเออร์ออกมาได้ดีแล้วก็เซฟได้ดีครับแล้วจะสวนกลับครับเลวานฝั่งนี้บ้างแล้วยิงคูตินโญ่โอ้โห โอ้โหเหยียบเสาไปนิดเดียวครับมันเสียหลักล้มไปครับท่านผู้ชม อาจจะงงๆนิดนึงครับฝั่งนู้นก็เลวานยิงฝั่งนี้ก็กลับมาที่เลวานยิงแล้วนอยเออร์หลงไปด้านขวาแล้วนะฮะ คูตี้เนี่ยยิงไปด้านขวาของตัวเองนะครับด้านซ้ายของนอยเออร์นะฮะหลงทางไปแล้วแต่ว่าอาจจะเสียหลักไปหน่อยนะครับลูกบอลออกข้างไปครับ ได้ทักทายได้หวัดเสียวกันไปคนละครั้งสองครั้งนะครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับยังทำอะไรก็ไม่ได้ เลวานครั้งนึงครับคูตินโญ่เบิร์นคืนให้กับเลวานเอาแล้วครับเป็นโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งเลวานพลิกแล้วยิงโอ้โห super save อีกแล้วครับนอยเออร์สุดยอดครับ แล้วเคลียร์มาไม่ขาดครับโดนบุกอีกครั้งหนึ่งปาวา คิมิกครับมีตรงกลางครับคูตินโญ่ด้านซ้ายมีเติมขึ้นมาอาราบาแล้วคูตี้ขอบอลครับท่านผู้ชมยกมาด้านในกอเลสกาขึ้นโขกเอาละครับโอ้โห super save ไปหลายครั้ง สุดท้ายเซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้มันมงจ่อๆจริงๆครับโอ้โหดูฮะ ยิงไม่เข้าก็ขอโยนซะเลยครับ เลยเลวานมาก็ยังมีกอเลสกาครับ มีแต่เซนเตอร์แบ็กไปประกบ เลวานดอฟสกี้อยู่นะฮะแล้วบอลเนี่ยมันเลยไปที่เสา2ครับ จะเรียกว่าเสา2ก็ไม่เชิงครับเพราะว่าโหม่งตรงกลางเลยฮะเอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วครับเป็นทางฝั่งบาเยิร์นของคุณโจ้ครับจากลีออนกอเลสกาครับมงให้นาทีที่ 45+2 นะครับก่อนเป่าหมดเวลาครึ่งแรกพอดีท่านผู้ชมโอ้โหเกือบจะจบด้วยการเสมอกัน 0-0 ยังอยู่แล้วนะฮะนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยช่วงพักครึ่งเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแท็กติกเลยนะฮะ จบ 0-0 ในครึ่งแรกกับจบ 1-0 ในครึ่งแรกเนี่ยต่างกันเลยนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเป็นบอลเรื่องจริงอาจจะต้องเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแท็กติกแล้วก็คุยกันหนักกว่านะฮะ โอ้โหถือว่าสูสีทีเดียวครับบาเยิร์นปะทะบาเยิร์นครับวันนี้ใครจะเหนือใครจะใต้ครับใครจะเหนือกว่ากันใครจะเป็นเสือใต้ตัวจริงฮะมาชมเกมอีก45นาทีครับ คุณบอลถอดคูตี้ออกไปแล้วส่งโทมัสมูลเลอร์ลงมานะครับสัมผัสแรกครับมูลเลอร์คือมาที่โรเบิร์ตโรมานอฟสกี้ยิงด้วยขวาโอ้โห มุดเสาไปแล้วท่านผู้ชมตีเสมอได้แล้วครับจากโรเบิร์ตโรมานอฟสกี้ครับคุณบอลโอ้โหจังหวะแรกของเกมเท่านั้นครับแล้วเป็นแอสซิสต์เลยครับผมตัวสำรองอย่างมูลเลอร์ครับลงมาได้แอสซิสต์เลยครับทำเกมทำชิงแล้วโอ้โหยิงเด็ดขาดจริงๆครับนี่เป็นจุดเด่นของเลวานอยู่แล้วนะฮะคือการจบสกอร์ท่านผู้ชม แตะนิดนึงแล้วพอล็อกเข้าขวานะครับระยะแบบนี้เนี่ยเป็นระยะของเขานะครับหน้าหัวกะโหลกนะฮะ skill ยิงก็มีครบครันครับการจบสกอร์ก็ดุดันท่านผู้ชมแบบนี้ไม่น่าพลาดครับ โอ้โหดูฮะแล้วยิงเลียดแรงนะฮะท่านผู้ชมทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยรับยากครับ ตีเสมอได้แล้วครับคุณบอลกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ 1-1 ฮะ ยิงช่วงท้ายเกมก็ยิงช่วงต้นเกมคืนครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันครับโบเต็งชิปให้กับเลวานอีกแล้วครับแล้วได้ผลด้วยแต่ว่า ลึกไปหน่อยแรงไปหน่อยครับ จังหวะนี้ก็ยังได้ผลอยู่นะฮะ เคลียร์ชิปให้กับกองหน้าครับ เอาแล้วปั๊มกันแล้ว ออกใครฮะออกคุณบอลนะครับไปลูกทุ่มฝั่งบาเยิร์นของคุณโจ้ครับ บอลอยู่ที่ดาวิดอาราบาครับกอเลสกาเล่นสั้นๆกันครับคิมิกยัดยาวไปที่เลวานแล้วฝากไปที่กระบี้ตัวเองก็วิ่งนำทางไปแตะเบิ้ลแบบนี้หลุดแล้วแต่งแล้วหลบเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนอยเออร์แนวรับของคุณบอลนะพลาดท่าครับท่านผู้ชมโอ้โหทำชิ่งแล้วอาจจะใจร้อนไปหน่อยนะครับเข้า pressing วิ่งตาม บอลไปนะครับทำให้หลุดครับท่านผู้ชมดูฮะ เนี่ยเลวานฝากไว้ที่กระบี้แล้วแนวรับของคุณบอลก็วิ่งตามบอลไปนะฮะทำให้พอเบิ้ลคืน 1-2 แบบนี้ไปตรงพื้นที่ว่างนะครับสบายเลยครับดูฮะโอ้โห ตรงนั้นเนี่ยโล่งนะฮะท่านผู้ชมช่องว่างแบบกว้างขวางมากนะฮะ เรียบร้อยครับ จังหวะดีทีเดียวครับคุณโจ้ คุณบอลอาจจะมีปัญหาในแนวรับนิดนึงนะฮะอาจจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับจังหวะเมื่อสักครู่เสียประตูไปเลยครับ 2-1 ครับคุณโจ้ขึ้นนำอีกครั้งครับจากโรเบิร์ตโอมนอฟสกี้ครับ แย่งกลับมาได้อีกแล้วครับคิมิก นาบี้เบิร์นคืนมาที่คิมิกครับ ยัดไปให้กับเลวานฝากไปที่กราบี้เอาอีกแล้วครับทำชิง one-two จังหวะเดิมอีกแล้วแล้วแตะหลบนิดนึงแล้วเข้าขวาเข้าซ้ายก็ยิงด้วยซ้ายติดเซฟครับแหมเกือบจะได้ประตูที่3ครับ ดุดันทีเดียวครับต้องระวังให้ดีนะครับคุณบอลจังหวะทำชิ่ง one-two นะฮะเหมือนจะใจร้อนเข้าพวดไปหน่อยนะฮะทำให้หลุดครับแต่ว่าจังหวะนี้เกมรุกก็ เกือบไปเหมือนกันครับ โยนยาวครับเลวานถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับติดบาวเวอร์ครับ แรบบี้ไหลอีกแล้วครับเนี่ยฮะแนวรุกของคุณโจ้ก็มีอยู่ 2-3 คนตรงนั้นนะครับแนวรับของคุณบอลเนี่ยก็มีหลายคนนะฮะแต่ว่าอาจจะยืนห่างกันแล้วเป็นสาเหตุทำให้ทำชิง one-two ครับเลวานพลิกแล้วจะไหลให้กับเอเนเดสครับโอ้โหเติมมาไกลเลยทีเดียวครับต้องระวังให้ดีครับลูคัสเอเนเดสเติมขึ้นมาครับท่านผู้ชมเซนเตอร์แบ็กแล้วตอนนี้เหลือเบคเคนบาวเวอร์คนเดียวแต่ว่าแหมคุณโจ้ใจร้อนไปหน่อยครับถ้ารอจังหวะอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะหลุดนะฮะเพราะว่าเหลือบาวเวอร์คนเดียวครับเมื่อกี้นี้ มาทางขวาครับคุณบอลกนับบี้ ทำชิงอ้าวไม่ดูเพื่อนนะฮะเพื่อนเสียหลักล้มไปนะครับส่งบอลคืนก็เสียบอลไปครับเลวานด้านขวามีครับเอาอีกแล้วครับกราปีทำชิงอีกแล้วครับ one-two เอเนเดสเหวออีกแล้วแล้วนอยเออร์ออกมาแตะแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห ในครึ่งแรกพยายามที่จะชิปยิงนะฮะนอยเออร์แต่ว่าจังหวะนี้ไม่ชิปแล้วครับแตะล็อกเพื่อหาพื้นที่แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเข้าซ้ายดูฮะ โอ้โหเกมรับของคุณบอลอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับ เห็นแล้วครับนอยเออร์ออกมานะฮะไม่ชิปครับจังหวะนี้ไม่เหมือนกับครึ่งแรกนะครึ่งแรกใช้วิธีชิปนะฮะ จังหวะนี้ใช้วิธี แตะมาเข้าซ้ายนะครับแบบนี้ก็หลบเลยฮะนอยเออร์เนี่ยจะล้มตัวกวาดบอลไม่ได้นะครับแบบนี้ทำให้สบายเลยครับ แล้วเป็นตัวที่คมอยู่แล้วนะฮะสุดยอดครับคุณโจ้หนีห่างไปอีกหนึ่งลูกครับจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเป็นประตูที่2ของเขาแล้วก็เป็นประตูที่3ให้กับคุณโจ้ครับ เหลือเวลาอีกประมาณ15นาทีครับก็ยังมีโอกาสครับ คลิปก่อนเนี่ย10ประตูยิง2ลูกก็มีมาแล้วครับท่านผู้ชมเตียโก้แหมยิงเบาไปหน่อยครับ เลือกตัดสินใจยิงนะฮะมีอาราบาเติมขึ้นมาแต่ว่าไม่จ่ายครับโอ้โหแล้วนอยเออร์เปิดแม่นทีเดียวครับกราบี้ไหลไปตรงพื้นที่ว่างอีกแล้วครับดวลกันอีกแล้วครับเลวานกับแบ็คเกนบาวเออร์แตะหลบแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับยิงก็ได้ครับจ่ายก็ดีล็อกก็สวยครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหแตะหลบตำนานอย่างบาวเออร์ครับโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าแตะลอดขาด้วยท่านผู้ชมโอ้โหดูครับ แหมเหมาะเจาะทีเดียวครับดูมุมนี้ เนียนจริงๆครับเหนือชั้นครับแล้วแตะมาแบบนี้กูตี้สบายครับ 4-1 ครับไปกันใหญ่เลยฮะท่านผู้ชมโอ้โหจากที่จบครึ่งแรกแล้วก็ช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยก็ยังดูสูสีกันอยู่นะฮะ โอ้ใจร้อนไปจริงๆด้วยครับคุณบอล เกมรับนะฮะ เลวานครับมาด้านขวาครับกานาปี้มาดูเกมลุกครับแต่ว่าเกมลุกก็มีจังหวะที่เทคนิคดีทีเดียวนะฮะ แต่อาจจะต้องคุมสตินิดนึงนะอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับจ่ายบอลไวไปนิดนึงแล้วก็เข้า pressing ไวไปนิดนึงทำให้หลุดหลายจังหวะนะครับ กอเรสกาตวัดแบบนี้สวยครับกานาปี้ คือมาที่ไม่ใช่กอเรสกาครับออดิโอโซล่าครับเตือนขึ้นมาแล้วยกขึ้นไปเอวานเข้าชาร์จแม่ติดเซฟครับ ดูฮะ โอดิโอโซล่านะครับแบ็คขวาตัวสำรอง โยนเข้าไปแล้ว เข้าชาร์จแปรฮะแต่ว่าตรงนั้นมีนอยเออร์เฝ้าเสาอยู่แล้วนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณบอลครับ 4-1 ไปกับการห่าง3ลูกนะฮะยิงอีกไม่กี่นาทีค่อนข้างที่จะลำบากเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ ต้องสู้เต็มที่แล้วกันนะฮะไม่ว่าเวลาจะเหลือเท่าไหร่นะครับนี่คือสปิริตครับ บางคนอาจจะมองว่านี่แค่เป็นแค่เกมเท่านั้นนะครับแต่ก็มีหลายคนก็มองว่านี่เป็นฟุตบอลครับเราควรจะเล่นให้มีสปิริตเหมือนกับฟุตบอลในชีวิตจริงครับอย่าพยายามใช้ช่องโหว่ของเกมนะฮะ เพื่อเอาชนะอย่างเดียวนะฮะมันก็จะทำให้คนเล่นน้อยลงนะฮะ อรรถรสก็มีน้อยลงทำให้คนเล่นน้อยลงนะครับพยายามรักษาสังคมที่ดีในเกมนี้แล้วกันนะฮะโอ้โหนี่ผมพูดอะไรอยู่ <laughs> ผมพูดความรู้สึกครับที่อยากจะบอกครับแล้วก็น่าจะเป็นความรู้สึกของหลายๆคนเหมือนกันนะฮะออเดโซล่าครับ แล้วโดนตัดไปอีกแล้วครับ <laughs> คุณโจจะยิงแถมอีกลูกหรือเปล่าครับโคมองครับตัวสำรองแล้วไหลไปให้กับมูลเลอร์ดวล speed กับเอเนเดสแบบนี้ก็เสร็จครับนอยเออร์ออกมายิงสวนไปเลย5ลูกกันท่านผู้ชมโอ้โหยิงแถมไปอีกหนึ่งลูกครับโทมัสอ้าวช็อต โคมองยืนช็อตครับ บักครับบักยืนนิ่งยืนช็อตไปพักหนึ่งอ่ะ <laughs> ดูฮะ จังหวะดีใจเนี่ยในเกมนี้อาจจะมีจังหวะบั๊กนิดนึงนะฮะบางครั้งก็เห็นวาร์ปมา <laughs> บางครั้งก็เห็นช็อตแบบนี้นะฮะ บางครั้งก็เมื่อกี้อยู่ ในตะข่ายอยู่เลยวิ่งมาออกเก๊กท่าดีใจกลางสนามก็มีครับก็ฮากันไปครับ ดูให้ดูช็อต <laughs> ช็อตกับสิ่งที่ทำได้ครับโกมองตัวสำรองยิงแถมไปอีกหนึ่งลูกครับคุณโจ้ ทดเวลา4นาทียังไม่หมดด้วยครับอ่ะมาดูจังหวะของคุณบอลครับจะยิงคืนได้อีกสักหนึ่งลูกแล้วป่ะครับ เสียไปแล้วฮะ คือรูปเกมมันก็ไปหลุดไปแล้วนะฮะก็เอาคืนยากเหมือนกันนะครับหมดเวลาการแข่งขันครับคุณโจนะฮะโอ้โหยิงช่วงท้ายเกม 3-4 ลูกครับท่านผู้ชมสกอร์ห่างแบบนี้นะฮะแต่ว่าเพิ่งมายิงได้ในช่วงท้ายเกมนะฮะท่านผู้ชม 5-1 ครับแมตช์นี้นะครับสกอร์รวมคู่นี้นะครับคุณโจพนุพงศ์นะครับผมชนะไป8ประตูต่อ5นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ